อาหารเหรอคะ เริ่มจากเรียกพนักงานก่อนดีไหม ในภาษาไทยเราเรียกยังไงคะ น้องๆ อย่างนี้ใช่ไหม การเรียกพนักงานในภาษาอังกฤษนะคะ เราก็อาจจะแสดงออกทางท่าทาง แล้วก็พูดว่า
Excuse me.
อีกทีนะคะ
Excuse me.
พนักงานมาแล้ว เราก็อยากจะขอดูเมนูสักหน่อย
Can I see the menu, please?
ดูเมนูแล้วก็ยังคิดไม่ออกค่ะ เยอะแยะไปหมด นี่ก็น่าอร่อย นั่นก็น่าอร่อย ถามหาเมนูแนะนำหรือจานเด็ดของเขากันดีกว่าค่ะ
What would you recommend?
วิธีพูดสั่งอาหารนะคะ ก็มีอยู่หลายแบบเลยค่ะ
Order, please.
แต่เราพยายามเลือกแบบที่พูดง่ายๆมาแนะนำกันนะคะ โดยเลือกมาให้ สาม แบบ เราลองดูกันไปทีละแบบค่ะ เริ่มจากแบบที่หนึ่ง
I would like, please. I would like a chicken spaghetti, please. I would like a fish noodle, please. I would like a salad, please.
แบบที่สอง
I'll have, please. I'll have a chicken spaghetti, please. I'll have a fish noodle, please. I'll have a salad, please.
แบบที่สาม
May I have, please? May I have a chicken spaghetti, please? May I have a salad, please? May I have a fish noodle, please?
ไม่ว่าจะพูดสั่งอาหารแบบไหนก็ตาม อย่าลืมใส่คำว่า please ท้ายประโยคค่ะ เพราะว่าจะทำให้คำพูดของเราเนี่ยสุภาพและนุ่มนวลมากขึ้นค่ะ
I would like, I'll have, may I have, please?
ขอพูดถึงเรื่องของน้ำเปล่านิดนึงนะคะ น้ำเปล่าในภาษาอังกฤษเนี่ยใช้คำว่า still water ค่ะ ในบางประเทศถ้าเราไปสั่งน้ำโดยใช้คำว่า water เราอาจจะได้กลับมาเป็นน้ำผสมโซดาตามความนิยมของประเทศนั้นๆนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าอยากได้น้ำเปล่าแบบไม่ผสมอะไรเลยชัวร์ๆเนี่ยให้ใช้คำว่า still water ค่ะ
I would like still water, please. I'll have still water, please. May I have still water, please?
พออิ่มแล้วจะเรียกเก็บเงิน มีประโยคง่ายๆสั้นๆมาฝากสองประโยคค่ะ ใช้ได้ทั้งสองประโยคเลยนะคะ คือ
Check, please. Bill, please.
ระวังนะคะในภาษาไทยเนี่ยเราพูดว่าเช็คบิล พอเป็นภาษาอังกฤษเนี่ยให้เลือกคำเดียวค่ะ จะเช็คหรือจะบิลเลือกแค่คำเดียวนะคะ ไม่เอาสองคำมารวมกันเหมือนภาษาไทยนะคะ
Check, please. Bill, please.
ถามถึงการสั่งอาหารมาก็จัดให้แล้วนะคะ ถ้าอยากรู้เรื่องอะไร อยากให้ทีมของเราปรับปรุงอะไร หรือมีข้อคิดเห็นอะไรนะคะ เสนอกันเข้ามาได้เลยค่ะ โดยพิมพ์คอมเมนต์ใต้คลิปนี้นะคะ และถ้าชอบรูปแบบรายการเรา อยากรู้อยากเห็นเป็นภาษาอังกฤษ ก็ฝากคลิกไลค์แชร์ แล้วก็กด subscribe ที่ช่องของ
อ่านักเรียนรู้จักรูปแบบการสั่งอาหารแล้วนะคะ ให้นักเรียนเขียนประโยคการสั่งอาหาร สาม แบบนะคะ แบบละ หนึ่ง ประโยค นักเรียนจะสั่งอาหารอะไรก็ได้นะคะ ให้ หนึ่ง ประโยคนะคะ แบบที่ หนึ่ง หนึ่ง ประโยค แบบที่ สอง หนึ่ง ประโยค แบบที่ สาม หนึ่ง ประโยค เรียนเข้าใจไหมคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ Goodbye.